ขั้นตอนแรกนะคะ ถ้าต้องเราไม่มีน้ำปูนใสนะ เราไม่ต้องการนะคะ ให้กล้วยดำให้เราใส่เกลือลงไปเลยค่ะ แล้วคนเกลือกับน้ำนะ จนเกลือละลายหมดค่ะ เราจะบอกไปเรื่อยๆนะคะ แช่ไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ แช่น้ำเกลืออย่างนี้ไว้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปนะคะ กล้วยจะได้ไม่เละนะคะ ขั้นตอนต่อไปสำคัญมากๆเลยค่ะ ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ แช่ไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างออกกันนะคะ ล้างให้เกลือออกให้หมดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราไปทำนะคะ ในส่วนของกล้วยไม่ให้เละ แล้วก็ให้กล้วยนั้นหนึบๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยต่อค่ะ เราจะตั้งน้ำนะคะ เปิดไฟนะคะ เราจะตั้งน้ำนะคะ ให้น้ำเดือดค่ะ ครับ ค่ะ พอมันเดือดอย่างนี้นะคะ เราเอากล้วยลงไปต้มประมาณห้านาทีนะคะ ไม่ดำไม่เละสีสวยนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนื้อมันจะหนึบหนับหนึบหนับวิธีนี้การนี้นะคะ ต้มไว้ห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นปิดแก๊สนะคะ หลังจากเราต้มไปห้านาทีแล้วนะคะ ใช้กระชอนนะคะ อย่างนี้นะคะ ตักออกนะคะ แล้วก็พักส่วนนี้ไว้ เดี๋ยวเราไปเชื่อมกันต่อค่ะ เราพักส่วนนี้ไว้นะคะ ใน กระมังค่ะ ในกระมังอย่างนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำในส่วนของการเชื่อมต่อนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่น้ำนะคะ หนึ่งลิตร หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ นะคะ ที่ไว้ ตามด้วยนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำเริ่มอย่างนี้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราดูนะคะความโอเคแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำในขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือการใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ เราจะใช้กะทินะคะ วันนี้เราใช้ของอร่อยดีเนาะ หนึ่งกล่องค่ะ เราจะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำนะคะ อีกหนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันนะคะ เกลือค่ะ เดี๋ยวเราตั้งไฟกันนะคะ ใช้ไฟค่อนข้าง ไฟกลางค่อนข้างต่ำนะคะ คนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันนะคะ คู่กับนะคะ กล้วยแดงแดงของเรากันนะคะ แล้วนะคะเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับกล้วยเชื่อมแดงในตำนานนะคะ เราสามารถทานกับกะทิได้ เดี๋ยวเราจะราดกะทิกันกะทิเยิ้มๆกันเลยนะคะ บอกเลยว่ากินกับกะทิตัดแล้วอร่อยแน่นอนค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้สามารถทำขายได้ที่สำคัญกล้วยไม่เละแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงานเค้กหม้อแกงก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ